รวมคลิปการทักทายสุดน่ารักของน้องหมากับเจ้าของ มาดูกันว่าน้องๆจะมีการทักทายยังไง เมื่อไม่ได้เจอเจ้าของนานมาก ดีใจจนกระโดดไปกอดเลย เมื่อมีน้องหมาหลายตัวการทักทายของน้องก็จะวุ่นวายหน่อย ไม่ว่าน้องหมาจะตัวโตสักแค่ไหนคุณแม่ก็รับไหวเพราะน้องเป็นเหมือนลูกคนนึงนั่นเอง น้องเล่นตัวนี้มาทักทายเจ้าของพร้อมกับของเล่นสุดโปรดของเขา น่ารักมากเลยค่ะ นี่คงเป็นที่มาของคำว่าดีใจจนเนื้อเต้น น่ารักสุดๆ น้องตูบตัวนี้ถึงกับวิ่งเข้าชาร์จ เพราะเขาไม่ได้เจอเจ้าของคนนี้มานานมาก เปิดประตูบ้านแล้วมีน้องตูบมารออยู่อย่างนี้ ทำงานมาหนักแค่ไหนก็ไม่เหนื่อย เป็นการทักทายที่ดูเหมือนจะทำให้เหนื่อยแปลกๆนะคะ ตัวหนึ่งเหมือนจะชวนดูทีวี ส่วนอีกตัวหนึ่งเหมือนจะชวนไปเดินเล่น เข้าที่ ระวัง 3 2 1 วิ่ง เมื่อคุณกลับบ้านมาแล้วเจอน้องหมารอทักทายแบบนี้ น่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับการทักทายของเจ้าตูบ ใครที่มีน้องหมารออยู่ที่บ้าน อย่าลืมมาอวดความน่ารักของน้องด้วยนะคะ